49
เทวดา49
เป็นผู้หญิงครับ
เป็นผู้หญิงเหรอคนดวงนี้
ใช่เป็นผู้หญิงเป็นหมอจบหมอ
เป็นหมอจบหมอ
ครับครับจบหมอ เด็กเตรียมอุดม จบหมอแต่ผมจำไม่ได้ว่าพระมงกุฎหรือมหิดลแน่ผมลืม มาดูว่าปีแล้ว
ทำไมเอาดวงเขาขึ้นมาล่ะ
ดวงเขาก็เห็นคล้ายๆดวงเมื่อกี้ไง แต่มันมาโอเคนะมันน้ำอยู่ชัดๆอยู่โอเคมันไม่เหมือนกัน
คือครึ่งบนเขาเป็นน้ำ
เพียงแต่ว่า
มีเทวดาอุ้มอยู่ครึ่งล่างเป็นไฟ
ใช่ใช่ข้างบนเป็นน้ำ ใช่ มาปรึกษาเมื่อปีที่แล้ว ว่าจะเรียน แพทย์ต่อ ทางสายผ่าตัดสมอง ผมก็บอกว่าไม่ได้
ทำไมไม่ได้
เขาเรียนจบเนี่ยอาจารย์ขอทุนต่อเนี่ยต้องทำงานหลวง และเขาก็ทำงานหลวงอยู่ แล้วจะต่อหมอผ่าตัดทางสมองอ่ะ
เฮ้ย
ผมมองไปแล้วไม่โอเค
ตำแหน่งสมองเนี่ยมันอยู่ช่อง1กับ2ซึ่งดีกับมันนะ
ใช่ แต่ตลกดีไงอาจารย์ ผมบอกไม่เหมาะ ผมบอกไม่เหมาะนะเจ็ดเขาก็ประมาณว่าชื่อ
เออ
เรียนเก่งนะ
อืม
ขอทุนไปขอทุนมารู้สึก20ที่ทั่วประเทศเลยทั้งไทยทั้งนอก
จ้ะ อืม
เพิ่งมาบอกผมเมื่ออาทิตย์ก่อน เขาอยากจะสวนทางผมไง จะฝืน
จะฝืนคือตกลงจะลาจากหมอไม่ไปเรียนเหรอ
แต่ผมบอกให้ลาออกลา จะฝืน คำทำนายผมไง
อะไรนะ
ก็ ลาออกแล้วลาออกจากราชการรับราชการหมอเรียบร้อย เพราะเขาฝืนไง
คือลาออกแต่ยังไม่ได้ออกจากราชการ
เสร็จสุดท้ายก็มาลา ออกแล้วครับ ตอนนี้ลาออกแล้วด้วยเรียบร้อย
ตกลงที่มันตั้งใจจะไปเรียนทางสมองนี่มันไม่ต้องไปทำแล้วใช่ไหม
หลังจากที่เขาฝืนไปขอทุนมาแล้ว ไม่ต้องไปทำแล้วทำไม่ได้เพราะขอทุนเท่าไหร่ก็ไม่ได้ ทั้งไทยทั้งเทศ
ทำไมเขาขอไม่ได้ล่ะ
ตลกดี เขาปาดผมมั้ง <laughs> ไม่ได้ผมบอกว่าไม่ได้ ตลกไหมอาจารย์ทั้งที่ผมก็เห็นสมองมันสวยดินน่ะตัวสวยช่องสอง
เออ
แต่ผมมองอีกด้านหนึ่งไม่ใช่ถ้างั้นคุณไปทำศัลยกรรมดีกว่า ไปฉีดฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกซ์นู่นนี่นั่นก็แค่นั้นพอละ ง่ายกว่าเยอะและทำราชการไม่ได้เรื่องด้วย ก็ถูกกดดัน สุดท้ายนางก็มาเล่าเองหมดแหละเมื่ออาทิตย์ก่อนมั้ง นางมาขอดูอีกรอบ บอกไม่เชื่ออาจารย์แต่ไปฝืนมาละก็ฝืนไม่ได้งั้นยอมละ เนี่ยแล้วเนี่ยเขาจะทำอะไรแล้วเขาเจริญแต่ตอนเนี้ยเขาลาออกเสร็จปุ๊บพอเขาลาออกจากราชการปุ๊บมีคนดึงไปทำ เป็นหมอ เกี่ยวหมอรักษาโรคทั่วไปที่คลินิกที่จังหวัดกระบี่ รักษาเฉพาะฝรั่งล้วนๆรักษาเฉพาะฝรั่งล้วนๆล้วนๆเลยว่าโอเคถ้างั้นดีอย่างนี้ให้ทำได้ชั่วคราวสักประมาณปีกว่า
เด็กๆเหรอ อ๋อไปรักษาให้ฝรั่งล้วนๆ
แล้วเดี๋ยวได้โยกอีกรอบหนึ่งเพราะเดี๋ยวถนนชีวิตก็เปลี่ยน แล้วมันกินเงินเดือนใครก็ไม่ได้ อาการเนี่ยไปเป็นรักษาเคส by เคสนะโอเคอยู่ แต่ที่ผม อยากจะรู้เพิ่มเติมว่าทำอะไรมากกว่าการเป็นหมอได้ไหม
ก็เลือกช่องสามอย่างเดียวสิ
อยากจะรู้
หาของมาขายแล้วได้มองหน้าลูกค้า
แล้วเนี่ยเรื่อง
ช่องสามแปลว่าหาของมาขายได้เงินสดแล้วมองระหว่างขายต้องมองหน้าลูกค้า
อาจารย์แล้วถ้าเราลงที่ดินล่ะแล้วเราลงที่ดินล่ะ
ลงที่ดินก็ยังเป็นหมู่บ้านจัดสรรอยู่ริมถนนน่ะ
อย่างนั้นก็ได้ถ้างั้นก็ได้เพราะผมก็บอกให้ทำดูเรื่องอสังหาเรื่อย
กูด เพราะอย่าลืมนะไอ้43กับ 48 เขาเนี่ยล็อกหน้าล็อกหลังนะ
แต่การเป็นหมอ
อะไรนะ อย่าลืมนะสาวคนนี้
เข้าใจอาจารย์
เดือนกับเวลาเขาล็อกกันจริงก็คือ43กับ48เนี่ยมันล็อกกันล็อกแน่นด้วยล็อกหน้าล็อกหลัง ฉะนั้นไอ้ทองช่องสามนี้จึงยังมีค่ามากที่จะจับอะไรก็ได้ได้เงินได้ทอง
เนี่ยมังกรน้ำพาเขาไปเอง
ไอ้น้ำครึ่งหนึ่ง น้ำครึ่งหนึ่งกับไฟครึ่งหนึ่งเนี่ยนะมันฟ้องว่าเขามีผัวไม่ได้
ถูกอาจารย์ ผมก็บอกนางอย่างนั้นแหละ ยากหาผัวยากคือไอตอนเนี้ยนางมีแฟนเป็นวิศวกรบอกไม่ใช่เนื้อคู่นางหรอก เนื้อคู่นางไม่ใช่คนไทย เป็นคนไทยยากหน่อย
คือเข้าใจไหมถ้าดวงนั้น ดวงมันนะมังกรน้ำของจริงอยู่ครึ่งบนแล้วก็มังกรไฟของจริงอยู่ครึ่งล่างเนี่ย แสดงว่าเขาต้องสละสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวก็คือ สี่ตัวข้างล่างนี้แทบจะไม่ได้ใช้ มันถึงจะรอดได้เพราะว่าเขาหากินกับมังกรน้ำตัวนี้ แล้วไฟอย่างเขาสามารถอยู่กับมังกรน้ำตัวนี้ได้ด้วย
มีเงื่อนไขที่พอที่จะเป็นไปได้ก็คืออยู่คนละประเทศแล้วกันวะคนละจังหวัด <laughs> ไปแวบกลับแวบ แวบได้แค่นั้นแหละ ทุกวันนี้นางกับแฟนก็อยู่คนละจังหวัด
เป็นคนไทยเหรอแฟนเขาอะ
เป็นคนไทยเป็นคนไทยวิศวกรคนไทย แต่ก็ยังอย่างที่ผมบอกแหละอย่า เพิ่งรีบไป featuring กับแฟนเด้อไม่เอานะ เดี๋ยวเรียกเอา นางก็ไม่เคยมีนะ นางก็บอกโอ้เป็นเรื่องดีเลยที่หนูประมาณนี้คือหนูไม่ โอเคถ้างั้นก็รอดไป อ้าว ดวงหาย
นี่ใครกำลังโขกเคาะครกในบริเวณใกล้ๆเธออยู่ดังก๊อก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 เลย
อ๋อลูกน้องครับลูกน้องครับ
คนนี้เวลาทำบุญนะต้องทำกับต้นไม้ เป็นแผ่นไม้เป็นต้นไม้เป็นไม้กระดานเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ ต้องเน้นตัวนี้เลย เพราะว่ามันจะทำให้ดวงเขากลมกลืนได้ทุกๆหน่วยถ้าขาดต้นไม้แล้วมันไม่น่าจะกลมกลืนต่อได้ เพราะมีความขัดแย้งอย่างนี้อยู่
อาจารย์ผมให้
ลองถามตัวเขาสิว่าตอนเด็กๆเนี่ยเขาต้องอยู่คนละที่กับแม่ใช่ไหม
ตอนนี้เรื่องจริงอยู่คนละที่คือพ่อกับแม่เลิกกัน แม่ไปมี แฟนใหม่ เป็นคนตุรกีไปอยู่ตุรกี อาจารย์ใช้ไม้แท้ๆไม่ได้เหรอ
เป็นยังไง
ใช้ไม้แท้ๆกับดินเลย
เอาต้นไม้เอา
ใช้ไม้แท้ เลยไม้แท้ๆกับดิน
คือเอามาทำอะไรไม้ขายกับไม้ควบกับดินไว้ขายเหรอ
ไม่ใช่ฮะ คือเวลานางทำบุญไงใช้ไม้แท้ๆเลยก็ได้
ไม้แท้ๆคือต้นไม้หรือว่าเป็นแผ่นไม้
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเฟอร์นิเจอร์ ต้นไม้อ่ะ
เอาต้นไม้คือไม้ต้นไม้แท้ๆโอเคใช้ได้
ใช่ ต้นไม้แท้ๆเพราะผมให้นางเอาต้นไม้ไปปลูกที่วัด
เขาจำเป็นจะต้องมีต้นไม้อะ เข้ามายุ่งในการทำบุญเพราะว่ามันจะทำให้ดวงเขากลมกล่อมได้มิฉะนั้นมันขัดแย้งมากเลย
ใช่
ขัดแย้งอย่างนี้ไม่ดีนะขัดแย้งอย่างนี้ไม่ดีไปเพราะว่าเวลาเขาป่วยนี่นะจะเป็นป่วยโรคลึกลับ
หนัก ใช่หนักหนักและหาการยาก เหมือนโรคลมเพลมพัดอะอยู่ดีก็เป็น
นี่ไงคือความขัดแย้งเขาแรง แรงมากอ่ะเพราะว่าบทมังกรน้ำก็น้ำจริงสองแถวบนบทมังกรไฟก็ไฟจริงสองแถวล่าง ดวงแบบนี้ไม่มีตัวกลมกลืนถ้ามันมีต้นไม้สักต้นหนึ่งหรือมีดินบวกต้นไม้สักหน่อย ยังรอดแต่นี่มันไม่น่าจะรอดส่วนไอ้ต้นไม้นิดเดียวที่อยู่กุลนี่นะมันช่วยมาล็อกไอ้ข้างล่างนี้ทำให้เขาสามารถทำงานต่อได้เฉยๆ
มันจะขึ้นลาป่ะเนี่ยไม้นั่นน่ะ แล้วอาจารย์ไอ้ตัวนี้ใช่ไหมที่มันเป็นไม้เทียมขึ้นมา มันช่วยได้พอควร
อันไหนไม้เทียม
หรือได้ถาวรเลยไม้เทียมที่มันล็อกขึ้นมา ก็ตุนกับมะเมียไง
เอ๊ะ เข้าใจ มันก็เป็นแค่ไม้เทียมอย่างน้อยก็มีตัวตนน่ะ คือเข้าใจมันต้องมีตัวกลมกล่อมอ่ะมันก็ตัวที่มาคั่วให้ ดวงทั้งดวงนี่สามารถอยู่ทรงอยู่ด้วยกันได้โดยไม่อันตราย ก็จำเป็นต้องทำบุญกับไม้ หรือไม้แท้ไม้เทียมก็เชิญเถอะ
เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยดวงแบบเนี้ยอย่าหาเลิกคลอดแบบ ถูกไหมอาจารย์
ไม่จำเป็น
และอย่างนี้มันต้องมาแก้ตอนโตไงเหมือนเสี่ยงกว่าไหม
ไม่ถ้าเปิดดวงแบบนี้นะ คือเสือกมาหาแบบนี้ก็แปลว่าบังคับให้พ่อแม่เขาอยู่แยกกันเลยนะรู้ไหม
ก็เนี่ยพอเกิดมาเนี่ย ไม่เท่าไหร่เลยยังแทบจำความไม่ได้เลยพ่อกับแม่ก็แยกกันแล้ว
นี่ไงมันเป็นดวงที่แตกแยกแบบนี้มันถึงบังคับให้ เหตุการณ์นี้ต้องเกิดขึ้นตั้งแต่วัยเด็กก็คือพ่อแม่อยู่แยกกัน
ไม่แต่ concept ของอาจารย์เนี่ยคือให้กูต้องหาฤกษ์คลอดออกมา แล้วมันต้องอยู่ส่งเสริมพ่อแม่ให้อยู่ด้วยกันอย่างน้อยก็20 ปีตัวมันนะ ภาพออกไหมอาจารย์
ไม่ ฟังนะ การหาเลิกคลอดเนี่ย มันแล้วแต่วาสนาเขานะตลก ขณะหมอนฤทธิ์เองยังฝืนไม่ได้เลยบางครั้งมองแล้วรู้สึกเอ๊ะแปลกว่ะทำไมต้องบังคับให้กูออกมาเป็นฉีกออกมาคนละแนวแบบนี้ เข้าใจไหมแต่เพิ่นจังหวะมันลงตัวหมดทุกตัวแล้วก็เวลาก็ลงตัวหมดทุกตัวคือไม่เอาเลิกนี้แล้วมันก็คงไม่มีเลิกคลอดอ่ะ ก็จำเป็นต้องหาให้มันอย่างนี้ฉะนั้นดวงแบบนี้สามารถหาจริงจังได้เพียงแต่ว่า เป็นตัวที่ต้องรู้แล้วนะว่าพ่อแม่อยู่แยกกันแง่แง่ดวงแบบนี้ถ้าเด็กเกิดมาแล้วยังแข็งแรงนะพ่อแม่ต้องอยู่แยกกัน คือเราต้องยอมรับกติกาดวงแบบนี้ก็มีเข้าใจหรือยัง มันไม่ถึงกับ เข้าใจไหมไอ้ตรงเดือนเกิดของสาวคนนี้บวกกับเวลาเกิดสาวคนนี้เนี่ยมันล็อกแน่นอย่างเงี้ยมันถึงทำให้สามารถอยู่ต่อได้ กลายเป็นว่าเวลาเกิดเขานี่เข้าใจเลือก แต่ถ้าเป็นไม่ใช่เวลาเกิดแบบนี้นะมันหลุดคนละเฟรมเลยเด็กคนนี้ไม่มีทางอายุเลย25หรอกสงสัยตายก่อน
อาจารย์ผมเข้าใจนะ มันโดนทั้งศัตรูตัวเลขโดนทั้งเทวดาถล่มเม็ดแต่โอเคเข้าใจว่าเทวดาไม่ได้ถล่มเป็นตัวเป็นตนเพราะเทวดาไม่มีร่างอันนี้เข้าใจ แต่มันทำให้เกิดอุปสรรคในชีวิตยาวๆอ่ะ เยอะ ไอความสมหวังที่จะสมหวังก็จะไม่สมหวัง ทางที่ มันไฟท่วมมาเลยอ่ะ
นี่มีสิ่งหนึ่งที่เพิ่น
ผมก็
เมื่อกี้ที่คุณกำลังอธิบายอยู่นะ ฉันเกิดภาพขึ้นมาไว้ใช้ได้เลยล่ะดังนี้นะ ฟังดีๆ เรามองความเป็นมนุษย์ของมันที่ทำให้มันมีชีวิตชีวามีพลังงานมีการศึกษามีการงานทำมีรายได้ดีนี่คือเรามองแบบนี้ก่อน จากนั้นเรามองข้ามตัวหนึ่งรู้เปล่าก็คือไอ้ไฟ5 เม็ดเนี่ย น้ำจริงๆต้องการจะกินไฟนะว้ย ฉะนั้น5 เม็ดตัวนี้ของเขาที่เรามองข้าม เราโมแต่มองบทบาทของเขาที่ไปยุ่งกับน้ำทั้งหมดนี้ลืมไปว่า ไฟทั้งหมด5 เม็ดเนี่ยใช้ได้ตั้ง4 เม็ดนะแต่4 เม็ดนี้เป็นถาวรวัตถุ เพราะเราต้องมองความจริงว่าน้ำยังไงมันต้องกินไฟ ถ้าน้ำยังไงต้องกินไฟก็แปลว่าไฟช่อง1ไฟช่อง6ไฟช่อง7ไฟช่อง8เนี่ยนะ เราต้อง หล่อเลี้ยง เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเป็นต้นไม้เป็นผลไม้เป็นผักหรือเป็นตลาด สละให้น้ำพวกนี้มันรับประทาน นี่ไงนี่คือตัวที่มึงไม่เคยคิดถึงมึงแต่มองว่ามันเป็นส่วนเกินส่วนเกิน เราต้องทำให้มันมีตัวตนขึ้นมาเพื่อให้น้ำมันได้รับประทานแล้วน้ำก็อิ่มหนำสำราญเพราะน้ำมันได้กินไฟแล้วเห็นไหมมันก็จะอยู่เยอะอยู่ยั่งอยู่ยืนต่อไปได้ นี่คือสิ่งที่เห็นไหมว่า
เข้าใจที่อาจารย์พูด
นี่คือตัว
เข้าใจที่อาจารย์พูดหมดเลย
เข้าใจนี่คือตัวที่ทำให้คนคนนี้มีตัวมีตนขึ้นนอกจากทำบุญเกี่ยวกับต้นไม้แล้ว เพราะทำบุญเกี่ยวกับต้นไม้นี่มันเกิดขึ้นอัตโนมัติว่าจำเป็นต้องมีไม้เข้ามากั้วกล่อมแต่เมื่อกี้คอมกำลังคุยต่อนั่นกูเลยนึกว่าจริงด้วยไอ้ไฟทั้งหมด5 เม็ดเนี่ย4 เม็ดเนี่ยทำเป็นถาวรวัตถุเพื่อ ให้น้ำพวกนี้รับประทานแล้วเขาจะได้ชีวิตยืนยาวต่อไปได้อย่างสวยงาม
นั่นมันคือคำตอบชุดแรกไปแล้วอาจารย์ของผมที่ผมตอบอาจารย์ไป
ครับ
แต่ อันเนี้ยผมก็เข้าใจในสิ่งที่อาจารย์อธิบาย ในเรื่องของลูกค้าหรืออาชีพอะไรพวกเนี้ย มันก็ต้องมากินไฟมันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งมังกรเดี๋ยวมังกรน้ำตัวนี้ก็จะจัดเขาเอง ยังไงเขาก็ต้องมีเจ้านายดีๆมีผู้ว่าจ้างงานดีๆมาอยู่แล้ว ไม่งั้นไอ้เขาจะลาออกเพียง2 วันลาออกปุ๊บเลย รีบโทรหาผมก่อนเลย <laughs> เออนั่นแหละผมก็บอกเออไม่เกินนี้แหละเดี๋ยวได้เออพอดีเลยคุยกับเขาไว้เหมือนกันในไลน์ เขาชวนไปทำถ้างั้นเออไปได้เลยผมก็เลยบอกว่าไปได้เลย ครับ จบ นั่นแหละมันเป็นที่มาอย่างนี้แหละอาจารย์แต่เพียงแต่ว่าเราอธิบาย คนละมุมเท่านั้น
เข้าใจไหมมึงยังอธิบายช้ากว่ากูหน่อยนึง ไอ้48กับ43เนี่ย มันล็อกหน้ากันล็อกหน้าล็อกหลังกัน มันคือตัวพลังสำคัญ เพราะว่าเดือนก็คืออาชีพ ส่วน เวลาเกิดคือรายได้และความมั่นใจมันอยู่ควบคู่กันฉะนั้นอาชีพกับรายได้มันต้องอยู่ควบคู่กันไม่ว่ามึงตัดสินใจจู่ๆลาออก กลางอากาศเดี๋ยวมึงตกถึงพื้นมึงก็มีงานทำต่ออีกเนะคอยดูแล้วกันมันเป็นเพราะมันควบกันอย่างแน่น มันจึงทำให้คนนี้ไม่ขัดสนที่จะมีรายได้และไม่ขัดสนที่จะ มีความมั่นใจในรายได้ของเขา เห็นไหมฉะนั้นไอ้ท่ามกลางความขัดแย้งเขายังมีตัวกลมกล่อมกันอยู่ ฉันจึงต้องการให้เขาทำบุญเพื่อจะทำให้ไอ้กลมกล่อมเนี่ยนะมันออกฤทธิ์ได้สวยงามขึ้นแล้วความเป็นมนุษย์มนาเขาจะดีขึ้น ทำไมมึงกูฟังมึงตั้งนานมึงไม่ได้พูดถึงว่ามันจะรักกับผู้หญิงด้วยล่ะ
อ๋อ
อ๋ออะไรไหมกูช็อกมึงนะกูเพิ่งถามคำถามที่ทำให้มึงช็อก
อาจารย์บอกอย่างนี้นาง ชอบผู้ชาย นางชอบผู้ชาย ไม่นางชอบผู้ชาย ถ้างั้นตอนนี้ผมก็ไม่โฟกัสเรื่อง LGBT ไง
นี่มันชอบผู้ชายกูช่างหัวมึงอ่ะแต่เดี๋ยวพอผู้หญิงมาให้มึงรักดูซิมึงจะรักหรือเปล่า
โอเคถ้าผู้หญิงดีอย่าง ช่องแปดไม่เต็ม
โอเค
โอเคอาจารย์
แต่แน่นอน ผู้หญิงที่เขาชอบนี่ต้องอยู่ช่อง 3ก็แปลว่าเป็นคนต่างชาติแน่นอน
ได้ข่าว ใช่ ก็ประมาณนั้นถ้าจะชอบ เพศเดียวกันนะ
อืม
จะต้องช่องสาม